คุณครับ ฮะ เฮ้ยนี่มันบ้าอะไรวะ
จะไปโชว์ชุดเจ้าสาว สวัสดีครับ สวัสดีคุณสราวุธด้วยนะครับ พี่คิดยังไงถ้ามีตัวละคร ดิวมาในเกมแล้วเจอติม พี่ติมน่าจะแบบ แล้วก็ไปสัตว์ที่หน้า ดูทรงแล้ว โอ้โห ผี เฮ้ย คู่พี่ออฟว่ะวันนี้ครับ นี่พาแฟนผม เฮ้ย พี่ <laughs> ครั้งก่อนบาลาช่องครั้งนี้เดิมพันด้วยข้าว อะไรข้าวปุ๊กงาข้าวปุ๊กงาคืออะไรแก้ว อย่ามาไม่ต้องส่งมาแล้วครับ พี่ ขี้เกียจเดินไปเอาที่คอนโดเก่า <laughs> อันนี้คือความจริงฉันเลย <laughs> ไอ้หมอนี่มันดักเก่ง นี่ขนาดผมเปิดดีเลย์กลางๆแล้วนะ ผมแบบไม่ได้แบบเปิดแบบว่า real time เท่าไหร่นะ เปิดแบบดีเลย์แล้วนะ มันยังดักผมได้อะไอ้น้องพีเนี่ย มันจะเกินไป มา เฮ้ย ลงไป เราลงไปกันดีกว่า ไปเราวิ่งด้วยกัน ออฟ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 จ๋า ออฟจ๋า เจ้าสาวเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวอยู่ด้วยกันนะ พี่ออฟคือใครวะ นี่พาแฟนผม เหมือนจะอยู่ข้างบน ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย เดี๋ยวเมียช่วยเอง นะเจ้าผัวจ๋า มาแล้วระวังอุ้ยยุง นี่ไง ผมบอกแล้วยุงแม่งเยอะ นะฮะ กว่าจะติด อะไรวะเนี่ย บั๊กเกมโคตรทุเรศ ผมกด F ไม่ติดอะครับ ทุกคนเมื่อกี้ ได้มาหนึ่ง ตะลึงใจ เฮ้ย ระวัง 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 ลงมาได้ ลงมาได้ โอเค นี่พี่เอง สวยทำงานเป็นระบบระเบียบและเฉียบขาดนะ ตรงเนี้ย โอ้โห มันเยอะเกิน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน พี่ติ๋มจะแตกแล้ว ชิบหาย ปวดฉี่ ปวดฉี่จัดๆ มา เฮ้ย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  ใครอะ ใครอะ มันเยอะเกินตะปูไม่เอา โอ้ชิบหายละ ผมว่า สถานการณ์ไม่ค่อยดี สถานการณ์ไม่ค่อยดี ต้องรีบสวดเลย เดี๋ยวพี่เจนมีพี่ตีมแล้วค่ะพี่ก๊อฟ ไม่ได้หรอกเจนหลายใจนะ คนนี้มันหลายใจ ไม่อยากโดนหลายคน <laughs> พูดอะไรของกูเนี่ย เจมหลายใจ อยากโดนใจละใครหลายคน หมายความว่าอย่างนี้นะ ใครก็ได้ใครก็ได้ พี่ ไปจัดให้พี่ติมหน่อยแล้ว พี่ไปจัดให้พี่ติมหน่อยนะ พี่อยู่นี่นะ
กัสสะสัพเพทวปิสาเชวะอลวะคโยปิ
พี่จะ โซนเหรอโซนพิธีเหรอไม่ใช่โซนวิญญาณเหรอ
คขังตลปัตตังทิสวาสัพเพยัคขาปลายันติสักกัสสะวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกัสสะทุสาวุธังยามานัสสานายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยัคขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพัฒนาภกัสสะ
โซนวิญญาณผมหยดสวดยับนะ หยดซับนะ หยดซับ หยดซับเลยตรงเนี้ย เอาว่าชุบขึ้นมาครับ ใครชุบวะ เฮ้ยพี่ดอนชิบหายแล้ว
ปิสาเชวะอลวะคทโยปิ
พี่ดอนชิบหายแล้ว
คัคขังตลปัตตังทิสวาสัพเพยัคขาปลายันติสักกัสสะวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกัสสะทุสาวุธังยามานัสสานายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยัคขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพัฒนา
สวยมีคนหยิบวิญญาณ อยู่กับพี่ดอนแน่นอนตรงนี้ฮะ พี่สู้ๆ พี่สวดยับโตอยู่ สวยครับผมตรงนี้ โดนโดนเลย โดนโดนเลย สามๆเลย
สาเชวะอลวะคทโยปิ
เอา มา
คัคขังตลปัตตังทิสวาสัพเพยัคขาปลายันติสักกัสสะวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกัสสะทุสาวุธังยามานัสสานายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยัคขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพัฒนา
ไม่โดนครับ เคยแต่งคอสเพลย์ไหม ไม่เคยครับ วันฮาโลวีนนี้นับไหม นั่นเขาเรียกคอสเพลย์ไหม เฮ้ย ไม่ ได้หรอ ถามจริง
เพทวปิสาเชวะอลวะคทโยปิยะคัคขังตลปัตตังทิสวาสัพเพยัคขาปลายันติสักกัสสะวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกัสสะทุสาวุธังยามานัสสานายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยัคขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพัฒนาภกัสสะสัพเพทวปิสาเช
ยุง งูยุง 3-4 ตัวเลยอะ ผมบอกแล้ว ห้องผมยุงมันเยอะ ห้องใครยุงไม่เยอะ ขอไปอยู่ด้วยเลยปะ <laughs> หนียุงครับหนียุงหนียุง ไม่ได้ว่ะ เมียต้องไปช่วยว่ะ เมียอยากจะไปช่วยมาก แต่เมียไม่ไปดีกว่า เมียสวด
กัสสะสัพเพทวปิสาเชวะอลวะคทโยปิยะคัคขัง
นะฮะ ไม่ได้ว่ะผม แคมป์หรอ อยากจะไปช่วยอ่ะ
กัสสะสัพเพทวปิสาเชวะอลวะคทโยปิยะคัคขังตลปัตตังทิสวาสัพเพยัคขาปลายันติสักกัสสะวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกัสสะทุสาวุธังยามานัสสานายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยัคขาปลายันตินะโมพุทธายะ
โอ้โหแล้วแบบ แคมป์แบบนี้ยังไงวะเนี่ย อยากจะไปช่วยผัวเหลือเกิน โอ้โห ต้องปล่อยทิ้งจริง ถ้าเราไปถือวิญญาณแล้วเราแบบไอ้นี่ไม่ได้อะ
ปิสาเชวะอลวะคทโยปิยะคัคขังตลปัตตังทิสวาสัพเพยัคขาปลายันติสักกัสสะวชิราวุธังเวสุวรรณ
NT นี่หมายความว่ายังไงอะ โอ้โห ผมว่ามาแน่ มาแน่ มาแน่ อยู่ข้างบนด้วย ผมดื่มน้ำเลย ผมดื่มน้ำเลย ดื่มน้ำ ชุบ ผมจะวิ่งนี่ปุ๊บ ถ้าชุบไม่ได้ผมก็วิ่งขึ้นข้างบน ถ้าไม่ได้คือวิ่งขึ้นข้างบน ลงลิฟต์มา หนีได้จุกได้ แต่จุกได้ไม่นาน เพราะว่ามันอยู่ไกลห่างไกลลิฟต์มาก อือหือ ผมสินะ รอบเนี้ย ยังไงดีวะเนี่ย ย่ำแย่ครับสถานการณ์ คือ โอ้โห เขาไม่ปล่อยเลยเจ้าค่ะ เขาไม่ปล่อยเลยเจ้าค่ะ มาแล้วมาแล้ว พี่มาแล้ว จงตื่นจงตื่น ทัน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  กำลังมา มันกำลังมา เออ สวย สวยเลย สวยโลน สวยโลน ไม่ไหวแน่เลยพี่ออฟกู
ตังทิสวาสัพเพยักขาปลายันติสักขสาวชิ
พี่ออฟ ผมยังไม่โดนสักแผลเลย ผมว่าผมโดนเป็นคนสุดท้ายแน่เลย
อลวกัสสะทุสาวุธัง
ฉันน่าจะโดนเป็นคนสุดท้าย
ยันตินะโมพุทธายะอภัทนา
เหมือนกับว่าเขาจงใจที่จะปล่อยผู้หญิงหรือเปล่าวะ
กัทโยปิยะคะคังตลปัตตังทิสวาสัพเพยักขาปลายันติสักขสาวชิราวุธังเวสสุวรรณสักขทาวุธังอลวกัสสะทุสาวุธังยามานัสสนายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยักขาปลายันติ
ชอบผู้หญิง ชอบเกิน โอ้ โหมันนิดเดียวจริงๆนะ สู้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  สู้สู้
สาเชวะอลวกัทโยปิยะคะคังตลปัต
สู้สู้กำลังมา
เพยักขาปลายันติสักขสาวชิราวุธังเวสสุวรรณสักขทาวุธังอลวกัสสะทุสาวุธังยามานัสสนายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยักขาปลายันตินะโมพุทธายะอภัทนาภกัสสะ
อยู่อย่างใกล้ เฟดแล้วไปตายซะ ไปตายซะ อยู่ข้างบน
สาเช
อยู่ข้างบน
กัทโยปิยะ
เอื้อ เสียงใคร
ปัตตังทิสวาสัพเพยักขา
ไปตายซะ
ยันติสักขสาวชิราวุธังเวสสุวรรณสักขทาวุธังอลวกัสสะทุสา
ตายจริง ไป ไป โซนแล้ว มันโซนแล้ว เอ้ย รับโทรศัพท์ ฉบับ DuDee ไปเลย เอ้ย มันทะลุปูโป่ง ระวัง มันทะลุปูโป่ง อุดตันไม่ได้ว่ะ ทำไงดี ยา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  ยายายา เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ มาแล้วโว้ย มา แล้วโว้ยเอ้ยมา แล้วว่า รอดเว้ย <laughs> หอบเลยคือผมเกรงแบบเกรงเลยอ่ะ เมื่อกี้ โคตรเกรงฝนตกแน่เลยมิวมาสวัสดีน้องมิวด้วยนะครับ คำซานิดาน้องพรครับผมสวัสดีทุกคนฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชม แต่งตัวสวยมันก็ต้องรอดอย่างนี้นะ ทุกคนนะ
ดูดีชาแนลมีแฟนเพจ Facebook มานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครกดติดตามเลย อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook ดูดีชาแนลด้วยนะ